ตอนนี้วัวธนูชุดนี้เป็นชุดที่สามที่สร้างขึ้นมา
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สามคือรุ่นแรกนี้เป็นเนื้อทองคำแท้ๆเลยที่เราสร้างขึ้นมา
อืม เมื่อก่อนก็เห็นปู่อาฬวกะเอามา
ใช่
ออกในรายการนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะหมดละ
ตอนนี้จะหมด
ตอนนี้ก็จะหมดแล้วครับ
อันนี้ดีทางไหน
อืม อันนี้ดีเรื่องเมตตามหานิยมมหาเศรษฐีเรื่องโชคลาภเรื่องอำนาจวาสนาบารมีป้องกันภัยป้องกันคุณไสยป้องกันอันตราย
ป้องกันด้วย
ป้องกันได้หมด
อืมอ้าวแล้วถ้ามวลสารต่างกันนะที่เป็นเขากระทิงแท้ๆกับเป็นทองเหลือง
อ่า ก็คือคำว่าวัวธนูนี้ถ้าเอาอาอาศัยจากดวงวิญจิตดวงวิญญาณของเขากระทิงตัวนี้มาอยู่ ก็เชิญมาแล้วก็สวดปลุกเสกด้วยมนตราคาถาวัวธนูครับเพราะว่าสมัยโบราณนั้นเขาจะใช้
อืม
ต้นไม้ไผ่งาไม้ไผ่ที่ปลายด้วนมาตัดและมาถักเป็นวัวธนูแต่ทุกวันนี้วิวัฒนาการมันเจริญ มามามากแล้วก็หล่อเป็นเนื้อสำริดบ้างเนื้อทองคำบ้างเนื้อทองเหลืองบ้าง อ่า
ก็คุณสมบัติก็เหมือนกันเพราะอยู่ที่มนตรา
เหมือนกัน อยู่ที่มนตรา
นะครับ
อ่า
แล้วก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์นี่สร้างวัดให้สุรินทร์นะครับแถวสุรินทร์นะครับซึ่งประชาชนแถวนั้นนะครับ
ครับ
ยากจนเป็นชาวไร่ชาวนานะครับมีอีกอย่างหนึ่งคือไหนมีอะไรอีกเนย
อิน
อินนะครับใช่ใช่ไหมอิน
อืม
อ่า สิ่งสุดท้ายละนะครับอินคือเด็กผู้ชายผู้หญิงกอดกันถูกหรือไม่
ก็ตามตำราก็เป็นมนุษย์หญิงชายคู่แรกในโลก
เมื่ออาดัมกับอีวาเหรอแบบอย่างนั้น
อ่า ตรงนี้อยู่ในสีผึ้งกำเนิดคน
อืม
ผสมว่านไก่แดง
อืม
อ่าตรงนี้จะเด่นทางเพศตรงข้ามโดยเฉพาะ
อ้าว
อ่า
ผิดละปู่จ๋า
อืม
ปัจจุบันเพศเดียวกันเขาก็รักกันได้อินเทรน เราทำยังไงใช้ได้ไหมอย่างนั้น
อืมใช้ได้
อืมก็คือคนที่เราหมายปอง
คนที่เราหมายปอง
อ่าอันนี้เหมาะสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะ
ได้ทั้งทั้งสองอย่างทั้งสามทั้งประเภทที่สามประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองประเภทที่สาม
ทาตัวคนตรงข้ามหรือทาตัวเรา
ได้หมด
หืม
ได้หมด
ทาแอบป้ายเขาเงี้ยได้ไหม
เวลาทำกิจกรรมพิเศษก็ใช้อ่าตรงนี้วิธีใช้ให้โทรโทรถาม
โอเคนะครับมันอันนี้เป็นสารลึกลับเลยว่างั้น
อ่า ศาสตร์ลึกลับเฉพาะเฉพาะ
นะครับ หมดแล้วนะครับที่ที่จะมาช่วยนะครับวัตถุมงคลที่จะมาช่วยสร้างวัดนะครับแล้วก็มีอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้แปลกๆอะไรเหมือนงานะครับแต่แตกหักอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อ่า
อันนี้ก็เรียกว่างากำจัดกำจายหรืองาพลายเสด็จหรืองาช้างให้
อ่ะยังไงมันได้มาอย่างไรทำไมหักหักเบี้ยวเบี้ยวไม่สวยเลย
อ่า อันนี้ อันนี้งาช้างตัวนี้เขาเรียกว่าโบราณหรือคนทางสุรินทร์ก็จะถือว่าเป็นงาที่มีคุณวิเศษ
ครับ
ที่ช้างให้หรือจะเอา แกะเป็นวัตถุมงคลหรือเป็นไม้จิ้มฟันหรือเครื่องรางของขลังไม้พกพาหรือไว้บูชานี่จะเป็นมงคลจะ อ่าจะดีอ่ะนะ
เท่าที่รู้ว่าคือเป็นงาว่าช้างไปปักกับ ที่ที่ต้นไม้แล้วหักออกมาเองแล้วคนเขาเชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่า อ่า
มีอาถรรพ์
นะครับ
อ่า
แต่ก็ให้ให้รู้ว่ามาจากสุรินทร์ของแท้ก็ต้องเป็นงาแท้ๆ
อืม ใช่
นะครับอันนี้ มันหายากมากตามตำราว่าหา
อ่า
ยากมาก
ยากมากเพราะปกติคนไปเลี้ยงช้างแล้ว
อืม อืม
ไปใช้เลื่อยออกมาแต่นี่คือช้างให้ก็คือช้างไปหักเอง
อืม ใช่
หักคาต้นไม้
หักคาต้นไม้
ครับ เรียกว่างาช้างให้
นะครับ อืมอันนี้ก็ มีแค่นี้และอันนี้คือเอามาโชว์หรือมาให้บูชา
ถ้ามีคนสนใจก็จะให้บูชานะ
นี่ครับถ้ามีคนสนใจก็ให้บูชาเพราะว่าเผื่อเขาเอาไปทำประโยชน์ได้ไปสร้างวัตถุมงคลต่างๆนะครับ
ครับ อืม ใช่ ใช่
เอาไปพกก็คงจะใหญ่
ครับก็มา
เอาไปทำวัตถุมงคลพกติดตัว
ทำวัตถุมงคลทำ
ทำไม้จิ้มฟันก็ดี
อืม
ครับผมก็พูดคุยกับปู่ฤาษีนะครับอาฬวกะดาบสปู่ฤาษีพงศพัฒน์ได้นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หนึ่ง หกถ้าสนใจวัตถุมงคลเหล่านี้นะครับ รายได้นะครับสร้างวัดอะไรนะ
วัดสุริโยบ้านเป็นเย็น
นะฮะวัดสุริโยบ้านเป็นเย็นนะครับขึ้นรูปนิดนึงก็ดีนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่ากำลังก่อสร้างนะตอนนี้ละวางรากฐานของเขาเรียกโบสถ์ใช่ไหมครับ
ใช่
โบสถ์แล้วนี่เป็นวัดไม่มีโบสถ์เหรอเมื่อก่อนเป็นอะไรใช้ยังไง
แต่ก่อนก็ไปบวชที่อื่นอ่ะ
วัดนั้น อ๋อแล้วค่อยมามีโบสถ์ที่นี่
ใช่
อืมนะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หนึ่ง หกนะครับโทรมาได้ณตอนนี้นะครับหรือพูดคุยกับอ่าหรืออีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับยัง นะครับว่าเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะปู่ อืมนะทิ้งท้ายนิดนึงนะครับก่อนที่ผมจะนะครับผมก็ก่อนจะให้ปู่ทิ้งท้ายผมก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เทพพยากรณ์หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ หก เก้านะครับและ อย่าลืมไปกดจุดเรียนกดจุดเรียนรักษาร่างกายนะครับที่อาจารย์หญิงนะครับนิชาพัฒธาดาธนากรนะครับแล้วพบกันนะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองให้บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนะครับก่อนจากการขอให้ปู่อวยพรท่านผู้ชมนิดนึงนะครับนานๆมาทีจากสุรินทร์
อืม
นะครับ
ขออาพรอมเสริฐมนตราคาถาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาเล่าเรียนศิกพกครูมาขออานุภาพแห่งมนตราแห่งคาถาและบุญกุศลทั้งหลายจงช่วยปกปก ปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าจงเจริญรุ่งเรืองค้าขายสำเร็จคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอสิผลขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ครับหมดเวลาแล้วครับพบกันจันทร์หน้านะครับผ่าโลกปาฏิหาริย์กับผมอาจารย์ธาดาปาฏิหาริย์ดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ
เทพยากรณ์ แม่นยำทุกคำทำนาย ดวงการงาน การเงิน ความรัก พยากรณ์สดกับทีมงานชั้นครู ติดต่อได้ที่หมายเลข หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ หก เก้า ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง